ป่นปลาทูนะเนาะ
ใช่
พ่อโคหัวป่ากำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังตามป่นประทูครับ
ว้าว ฝีมือไม่ธรรมดานะเนี่ยตำป่นปลาทู ฝีมือเชฟน้องเลยเหรอนี่
แม่แม่รู้สึกว่าไงมั่งแม่เราใต้
โอ้ เชฟน้อง เอาละเชฟน้อง
เวลาใครหยุดน้องก็ตาม
เอา
ทำไมมะนาวมันเหลือง
เออมันหน้ามันเหลือง
เชฟน้อง เมนูตำป่นปลาทู
จ้า
อ่าเมนูป่นปลาทูเหรอคะวันนี้
แม่แม่หัวแม่รู้สึก
เฮ้ย
ว้าว
มือยาแสบแห้ง อ่า
แสบอะไร
นี่ แสบมือมือจะไปแก้วนี่มือบาดไปจกในมือ
เชฟ โอ้โหพวนระวังนะ ระวังมันจะกระเด็นนะ อ่ะ กดไลค์ให้หน่อย เออมือหนึ่งจับโคกไว้ โอ้ทำมัดทะแมงมากเลยเนี่ย
อืม
ตามได้เยอะอะ
ตำไปเยอะแล้ว
พอหรือยัง
โอ
ยังยังยังไม่ใส่พริกเลย
้ ตำให้ละเอียดเลย
เบิ้งเลยยายใส่พริกก่อน
อ่าให้ยายใส่พริกลงไป
ใส่พริกอะไรนั่น
เจียวมันเดียว
ของโปรดน้องนะ
เฮ้ยพอแล้วไม่ต้องใส่แล้ว
อืม กินไม่หยุดกินทั้งวัน
กินแจวกินแห้งคนที่เขาสามจานเดี๋ยวเอาอันนี้มาใส่อีก
ตอนเย็นก็อีกหนึ่งจานเป็นสี่
อืมเป็นสี่จานตอนเช้ากิน นิดนึง เดี๋ยวยายจะเอา
อันนี้มาชาโค
เอาพริกผงใส่อีกก่อนแม่.